สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้ผมมาอยู่แถวๆย่านบางลำพูนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปกิน ข้าวแกงนะครับ ที่ร้านป้าติ๋มนะ ตอนนี้ผมก็เดินไปจากแยกบางลำพูนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปที่ ตรงซอยมัสยิดจักรพงศ์นะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะลองมาชิมข้าวแกงของป้ากัน สำหรับร้านข้าวแกงป้าติ๋มนะครับ ก็ค่อนข้างมีกระแสแล้วก็ มีดราม่า อยู่พอสมควรนะ บางคนก็หาว่าแก ขายแพงบ้างละนู่นนี่นั่นบ้างละ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาพิสูจน์ดูครับว่า มันจะเป็นอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า ก็เดินมาถึงแล้วนะครับ ร้านป้าติ๋มก็จะอยู่ตรงตอกสุเหร่านะครับ ตอกสุเหร่า ว้าคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับ เมื่อก่อนป้าแกจะ ตั้งเป็นรถเข็นขายอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
แต่ตอนนี้คือย้ายร้านมาอยู่ตรงฝั่งของมัสยิด
มัสยิดจักรพงศ์ เดินเข้ามาก็ได้ยินเสียงป้าติ๋มเลยฮะ มาดูกับข้าวป้าติ๋มกันหน่อยครับ อันนี้ก็จะหมดแล้ว แกง
ครบไหม อ่ะแล้วมีอะไรอีกไหม หมดค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ยายดิงเดี๋ยวเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวจะใส่ให้ยายดิงไปให้
นี่ครับที่ร้านก็มีป้ายราคาบอกชัดเจนนะครับ
เยอะไปไหมลูก
พอแล้วครับเท่านี้แหละ
ตัวก่อนเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วค่อยเพิ่ม
ของผมเอาปลาหมึก อันนี้เขาเรียกปลาหมึกยัดไส้ปะตัวใหญ่เท่าไหร่ครับ
อันนี้130
ตัวเล็กเท่าไหร่
ตัวเล็กมาอยู่อ่ะคนมา ไปเลย ตัวนี้ไหม
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ขอมา100
ผมเอาตัวใหญ่ก็ได้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่กับข้านี่140นะ
ครับ
พอไหมอันนั้นน่ะใส่อย่างนั้นนะ อันนี้140นะ
ครับ ผมดูว่ามีอะไร
ก็วันนี้กินสัก2 อย่างครับ เดี๋ยวดูอีกอย่างหนึ่งว่าจะเอาอะไรดี กับข้าวเยอะครับ เลือกไม่ถูกเลย
สั่งเพิ่มขอบคุณค่ะ
กับข้าวมีให้เลือกหลายอย่างนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะชอบอะไรแบบไหนนะครับ มีทั้งแบบผัดแบบทอด หรือจะเป็นแกงก็มี
ผมเอาผัดอันนี้ด้วยได้ไหมครับ
ผักนี่ใส่ไปนั่น
ราดเลยครับ
ค่ะ ชุดนี้180 บาท
ชุดนี้คือ180 บาทนะครับทุกคนโอ้โหปลาหมึกโคตรใหญ่อะ ปลาหมึกอันนี้ถ้าตัวใหญ่อะร้อยเท่าไหร่วะเมื่อกี้130ตัวเล็ก100ข้าวเปล่าน่าจะ10 บาท นี่ครับบรรยากาศที่ร้านของป้าติ๋มนะ
นั่งนี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ากับมีน้ำพริกชุดหนึ่งถึงมาให้นะคะ ไม่ซอสถ้าซอสมันจะออกเปรี้ยวหวาน แต่นี้อันนี้จะออกเค็ม ว้าว
นั่นแหละครับทุกคนเต็มปากเต็มคำรสชาติปลาหมึกทอดกระเทียมต้องบอกว่าอร่อยนะครับน้ำราดก็รสชาติกลมกล่อมดีนี่ถ้ากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะผมว่ารสชาติจะเข้ากันมากเลยในส่วนของข้าวก็เป็นข้าวนุ่มนะครับไม่แข็งถือว่าดีเลยล่ะ
เต็มคำ ไส้หมูอย่างนุ่มนะทุกคน ให้ดู
ซื้อปลาขึ้นไส้แล้วก็มีอะไรไหมคะ
หมูหรือไก่ไม่รู้แต่ว่านุ่ม
ไม่ใช่ ยังไม่เอา
ดีอันนี้ดี
ไปจ่ายตังค์ บอกมาจ่ายตังค์ก็เลยถามดู
ครับบรรยากาศร้านป้าติ๋มครับ เป็นพัดลมนะไม่ร้อนนะทุกคนเป็นพัดลมเพดานแล้วก็ พัดลมติดผนัง อากาศถ่ายเทนะครับ ป้าติ๋มผมถามนะครับอันนี้เป็นไส้หมูหรือว่าไส้ไก่
ไม่ใช่ไก่เพราะยาติ๋มอิสลาม
อ๋อเป็นอ๋อครับ
ยาติ๋มมุสลิม
ผมขอถ่ายรูปคู่ด้วยนะครับ
นะคะ ได้ค่ะยาติ๋มว่ามุสลิม
เพราะว่าผมจะลงช่อง YouTube ขออนุญาตลงช่อง
อ๋อ อันทำดุลิลละขอบคุณมาก
ครับมาจาก
ขอบคุณมากๆนะ
TikTok ครับ
ขอบคุณมากมาช่วยทานขอบคุณมากที่นะแม่อร่อยก็นึกว่าให้ยายติ๋มตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ ครับ ครับผมไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียส อร่อยอร่อยครับผ่านป้าติ๋มมาแล้วครับ ไส้ไก่นะทุกคน นุ่มๆอร่อย
นั่นแหละครับทุกคนป้าติ๋มแกเป็นคนน่ารักนะดูแลลูกค้าทุกคนเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลลูกหลานนะครับถ้าใครเคยมาทานร้านแกก็คงจะคิดอย่างนั้นนะผมว่าผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมลูกค้าถึงแวะเวียนมาทานร้านแกอยู่ตลอดนอกเหนือจากรสชาติอาหารแล้วก็มีความ friendly ของป้าติ๋มนั่นแหละครับที่เป็นจุดดึงดูดให้ลูกค้าเข้าร้าน
อะไรไม่ถูกปากเราก็บอกเพราะว่าแม่ค้าเขาไม่ได้กินนะ
ป้าติ๋มกลับแล้วนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบใจมากนะ
ครับครับผม
ขอบใจมากๆมาช่วยทานด้วยอะไรด้วย
ครับอร่อยอร่อยเดี๋ยว
ไปค่ะ ลองอันนี้เอาแกงเนื้อ
แกงเนื้อไปลองครับ
ลองไปลองทานเมื่อกี้ก็ดูใช่
มันเป็นแกงเขียวหวานนะ อ๋อ
ใช่รสชาติจะใช้จะอร่อยกับไก่ ไก่น้ำมันเยอะแต่อันนี้มันจะเข้มไปเข้มนิดนึงไม่ผิดหวังอันนี้นะจะไม่ผิดหวัง ไม่ให้ผิดหวังขอบใจมากมาช่วยทาน
ติ๋มฝากร้านคนมาทานได้ไหม
ด้วย อ๋อได้ค่ะขอบใจนะคะแวะมาช่วยทานถ้ายังไงผ่านไปผ่านมา มาแวะมาหายายติ๋มนิดนะคะยายติ๋มขายอยู่หน้าปากซอยมัสยิดจักรพงศ์นะคะขายวันพุธถึงวันอาทิตย์ นะคะ ขายตั้งแต่7 โมงเช้าก็ถึงบ่าย2 โมงกว่า นะคะผ่านไปผ่านมาลองแวะมาชิมดูว่ารสชาติจะพอทานได้ไหม
อ๋อครับ อร่อยครับอร่อยอร่อย
นะคะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้
ราคามันก็จะอันนี้จะตัวหนึ่ง80 บาท
อ๋อครับ
นะคะ ราคามันก็บางวันมันจะเล็กใหญ่บางทีมันจะไม่เท่ากันนะ
กุ้งอันนี้ แล้วแต่ขนาด วัตถุดิบเนาะ
จะนั่นไปแล้วแต่ของวัตถุดิบจะมานะคะ
ครับ
ขอบใจมากค่ะ
ขอบคุณครับป้าติ๋มครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆแวะมาหา
ครับ โอเคครับทุกคนก็กินเสร็จเรียบร้อยครับ ผมว่าในส่วนของตัวราคากับ วัตถุดิบก็เหมาะสมอยู่นะ นี่อันนี้ก็เป็นแกงเนื้อครับ สั่งกลับบ้านไปถุงหนึ่งอันนี้60 บาท 60 บาทก็ราคาทั่วไปครับ ก็ตามนั้นครับ ถ้าถูกใจแล้วก็คุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่าย ไม่มีคำว่าแพงครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ